The Legend of FUTIAN ตอนที่ 2859 โจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ ทรงพลังผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งมองไปที่จีอูต้าวซึ่งปรากฏตัวบนท้องฟ้า แม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิสวรรค์ของโลกปัจจุบันจีอูต้าวก็ยังเป็นรุ่นน้องจักรพรรดิ4ใน6องค์ปัจจุบันอยู่ที่ภูเขาจิตวิญญาณของพระราชวังเทพมนุษย์แต่จีอูต้าวก็เกรงใจเขาลงมาโดยตรงและมองลงมาจากสวรรค์ราวกับว่าเขาเป็นผู้ปกครองของมวลชน ลงมานี่ ร่างหนึ่งเดินออกไปมันคือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เขายกมือขึ้นและคว้าขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นบูมก็เต็มไปในอากาศและพลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวก็ประทุออกมาอาจปกคลุมท้องฟ้ากลุ่มเห็นมือขนาดใหญ่จับไปที่จีอูต้าบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามร่างกายของจีอูต้าตื่นตาและแสงศักดิ์สิทธิ์ก็ล้อมรอบเขา บูมมีเสียงระฆังดังขึ้นระฆังโบราณปรากฏขึ้นในร่างศักดิ์สิทธิ์ของเขามันทะลุทะลวงอากาศไปโดนรอยมือเจาะเข้าไปจริงๆมันทำลายรอยมือขนาดใหญ่และพุ่งตรงไปยังจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่โจมตี จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ยกมือขึ้นเพื่อสกัดกั้นทันใดนั้นรอยมือขนาดใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นในอากาศและพุ่งเข้าหาระฆังโบราณ บูมระฆังศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ดูเหมือนจะมองข้ามกองกำลังป้องกันและส่งผ่านตรงไปยังจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ทันทีจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ผู้แข็งแกร่งถูกบังคับให้ถอยกลับพร้อมกับเสียงระเบิดขนาดใหญ่และเขาก็ส่งเสียงฮึดฮัดอู้อี้ เสียงกริ่งดังก้องในหูของพวกเขาเติมเต็มอากาศ ระฆังทำลายจักรวาล บรรพบุรุษของมนุษย์มองดูมันนี่คือความสามารถของจักรพรรดิสวรรค์โบราณและจีอูต้าวได้สืบทอดมาเขาเป็นทายาทของอาณาจักรสวรรค์และยังได้รับมรดกของลานสวรรค์โบราณดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมีทักษะในความสามารถของจักรพรรดิสวรรค์ผู้อาวุโส ไม่คาดคิดว่ามีเพียงชาติของเขาเท่านั้นที่มาถึงแต่เขาสามารถทำร้ายจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ในทันที จีอูเต้าแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจากนั้นร่างของจีอูต้าวก็ลอยลงมาเขามองไปที่บรรพบุรุษของมนุษย์และกล่าวว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกปัจจุบันหลายสิ่งหลายอย่างในตอนนั้นต้องเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษของมนุษย์ใช่ไหม บรรพบุรุษของมนุษย์จ้องมองไปที่จีอูต้าวและตอบว่าจีอูต้าวเจ้าได้รับวิธีการกลืนสวรรค์ที่วุ่นวายและฝึกฝนให้เป็นเทคนิคอสูรเจ้ากลืนและฆ่าผู้ฝึกตนในความมืดและจะต้องทนทุกข์ทรมานจากฟันเฟือง ตามที่คาดไว้ของบรรพบุรุษมนุษย์เจ้าช่างมีความรู้มากจริงๆจีอูเต้ากล่าวพร้อมกับหัวเราะอย่างไรก็ตามหากเรากำลังพูดถึงฟันเฟืองมันควรจะเป็นบรรพบุรุษของมนุษย์แทนข้าได้ยินมาว่าวันนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เพื่อหารือถึงวิธีทำลายแคว้นศักดิ์สิทธิ์และโจมตีสวรรค์99ชั้นข้าก็เลยมาดูข้าจีอูเต้าจะจดจำทุกคนที่อยู่ที่นั่นเดินทางต่อจากนี้ไปต้องระวังให้มากขึ้น ทุกคนจ้องมองที่จีอูเต้าเขามาเป็นอวตารและกล้าที่จะคุกคามจักรพรรดิทั้งหมดช่างเย่อหยิ่งและดูร้ายเพียงใด ทุกคนที่นี่เป็นบุคคลชั้นนำของโลก จีอู่เต้าข้ายังคงมีคำถามตงหวงเป็นพันธมิตรกับเจ้าหรือไม่จักรพรรดิอสูรถามโดยมองไปที่จีอู่เต้าดูเหมือนเขาจะอยากรู้คำตอบ ก่อนหน้านี้เป็นเพียงข่าวลือในอาณาจักรมนุษย์ไม่มีใครเห็นว่าจีอู่เต้าทำงานร่วมกับจักรพรรดิตงหวงเนื่องจากจีอู่เต้ามาเป็นการส่วนตัวเขาจึงตัดสินใจถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่าจักรพรรดิตงหวงเป็นพันธมิตรกับจีอู่เต้าแล้วหรือยัง จีอู่เต้าหัวเราะเมื่อได้ยินคำถามนี้และการเยาะเย้ยบางอย่างปรากฏบนใบหน้าของเขาเมื่อมองไปที่จักรพรรดิอสูรเขาพูดว่าต่อเต่างองูหอหีบวอแหวนงองูขี้ขลาดคนนั้นมีคุณสมบัติที่จะเป็นพันธมิตรของข้าเหรอ ขี้ขลาดตงหวงผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งต่างตกตะลึงกับคำพูดบ้าๆของจีอู่เต้าจักรพรรดิตงหวงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดในสหัสวรรษเขามีพรสวรรค์ที่ไม่มีใครเทียบได้ปกครองแคว้นศักดิ์สิทธิ์และชื่อของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ถึงกระนั้นจีอู่เต้าเรียกจักรพรรดิตงหวงว่าขี้ขลาดตงหวงในวันนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเรียกจักรพรรดิตงหวงว่าขี้ขลาด เย่ฟู่เทียนขมวดคิ้วทำไมจีอู่เต้าพูดแบบนี้ เป็นเพราะเจ้าหญิงจักรพรรดิตงหวงและเจ้าหญิงจักรพรรดิได้แต่งงานกันแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้แต่จีอู่เต้าเป็นทายาทของอาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นเขาจะไม่รู้ได้อย่างไร นอกจากนี้จีอู่เต้ามีความสัมพันธ์อะไรกับองค์หญิงจักรพรรดิ จีอู่เต้าได้รับเลือกให้เป็นทายาทของอาณาจักรสวรรค์เมื่อหลายปีก่อนเขาจะได้รับเลือกจากองค์หญิงจักรพรรดิหรือไม่ ในกรณีนี้จักรพรรดิตงหวงมิได้เป็นพันธมิตรกับจีอู่เต้าหรือไม่ มิฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลใดที่จีอู่เต้าจะทำให้จักรพรรดิตงหวงอับอายเช่นนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วเจ้ามาที่นี่ทำไมราชาลึกลับกล่าวโดยมองไปที่จีอู่เต้าเจ้ามาที่นี่เพื่อหลอกล่อพวกเราหรือ การแสดงออกของหลายคนเปลี่ยนไปจากคำพูดของราชาลึกลับเห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่ละทิ้งภารกิจนี้เพื่อโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรสวรรค์หรือไม่ก็ไม่สำคัญอีกต่อไป หากพวกเขาคิดอะไรบางอย่างมันก็เป็นความจริง เจ้ามีคุณสมบัติด้วยเหรอจีอู่เต้ามองไปที่ราชาลึกลับและตอบด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นข้ามาที่นี่เพื่อแจ้งให้เจ้าทราบทั้งหมดเนื่องจากเจ้าตัดสินใจร่วมทีมกับอาณาจักรสวรรค์เจ้าควรเตรียมพร้อมเมื่อข้าพิสูจน์เส้นทางของข้าจะเกิดความโกลาหลอย่างแท้จริงและอาณาจักรทั้งเจ็ดจะอาบเลือด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องเตรียมพร้อม จีอู่เต้าพูดอย่างเย่อหยิ่งแล้วร่างของเขาก็ค่อยๆจางหายไปในที่สุดเขาก็หายตัวไปราวกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวตั้งแต่แรก สายตานับไม่ถ้วนบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์มองไปยังร่างที่หายไปในความเงียบไม่มีใครพูด จีอู่เต้ามาเพื่อข่มขู่ทุกคนที่นี่ วันที่เขากลายเป็นจักรพรรดิสวรรค์เขาจะนำความโกลาหลมาสู่โลกจีอู่เต้ามีความสามารถหรือไม่ เขาไม่ใช่จักรพรรดิแต่เขาสามารถฆ่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดายถ้าเขากลายเป็นจักรพรรดิความสามารถของเขาคงจะเพียงพอที่จะต่อต้านจักรพรรดิทั้ง6ได้จริงๆคนประเภทนี้เป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงจริงๆเป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่อาณาจักรเดียวแต่เป็นเจ็ดทั้งโลกเขาไม่ต้องการที่จะครองโลกแต่เขาต้องการฆ่าและย้อมโลกด้วยเลือด ในสมัยโบราณมี8กองพันภายใต้เส้นทางสวรรค์ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเส้นทางสวรรค์ในโลกพวกเขาครองโลกในหมู่พวกเขาเทพคือผู้นำของ8กองพันจักรพรรดิสวรรค์ผู้นำของเทวะเป็นผู้สูงสุดภายใต้เส้นทางสวรรค์ เขาจัดการกฎโลกสำหรับเส้นทางสวรรค์กฎหมายทั้งหมดในโลกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเขาทรงเป็นประธานในมวลชนทรงมองผู้คนเหมือนมด ดังนั้นในยุคหลังวิถีแห่งสวรรค์ข้าได้สร้างอาณาจักรมนุษย์เพื่อมุ่งความสนใจไปที่ชีวิตมนุษย์ข้าไม่คิดว่าหลังจากผ่านไปนับไม่ถ้วนในยุคปัจจุบันทายาทของจักรพรรดิสวรรค์จะเหมือนเดิมเขาไม่เห็นอะไรเลยและต้องการย้อมโลกด้วยเลือดมองชีวิตของผู้คนเป็นเพียงวัชพืช บรรพบุรุษของมนุษย์พูดช้าๆเขาไม่มีความรู้สึกสบายๆจากเมื่อก่อนอีกต่อไปและแทนที่จะเคร่งขรึมอย่างยิ่งเผยให้เห็นถึงความหนาวเย็นบางส่วนเขากล่าวว่าข้ากลายเป็นที่รู้จักในฐานะบรรพบุรุษของมนุษย์ ดังนั้นข้าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อประชาชนไม่สำคัญว่าจักรพรรดิตงหวงต้องการเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรสวรรค์เพื่อล้มล้างอาณาจักรทั้ง7หลังจากที่เรายึดครองแคว้นศักดิ์สิทธิ์แล้วเราสามารถถามตงหวงว่าเขาคิดอย่างไรถ้าเขายินดีที่จะเป็นพันธมิตรกับเราและโจมตีสวรรค์ทั้ง99แห่งเพื่อทำลายลานสวรรค์ที่ชั่วร้ายในปัจจุบัน จักรพรรดิอสูรและคนอื่นๆต่างนิ่งเงียบเย่ฟู่เทียนยังฟังอย่างเงียบๆตลอดเวลาและไม่เคยพูดออกมามันไม่ใช่เวลาที่เขาจะลุกขึ้นยืน ข้าขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมเยียนเพราะหวังว่าทุกท่านจะมีใจเป็นหนึ่งเดียวกันหลังจากที่เจ้ากลับมาส่งกองทัพไปยังแคว้นศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน7วันต่อมาอย่าทำร้ายมนุษย์และทำลายจวนของประมุขแคว้นของทั้ง18แคว้นจากนั้นเราจะไปเยี่ยมชมพระราชวังจักรพรรดิตงหวงเป็นยังไงบ้างบรรพบุรุษของมนุษย์ถามทุกคน แน่นอนจักรพรรดิอสูรตอบ ไม่มีปัญหาทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาจะส่งทหารไปที่จังหวัดของพระเจ้าด้วยกันและเตรียมที่จะทำลายแคว้นศักดิ์สิทธิ์ The Legend of FUTIAN ตอนที่ 2860 คลื่น เมื่อเห็นทุกคนพยักหน้าบรรพบุรุษของมนุษย์ก็มองไปทางเย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าท่านเจ้าวังหลังจากการสู้รบเจ้าจะนำผู้คนไปปกครองอาณาจักรศักดิ์การฝึกฝนของผู้คนในแคว้นศักดิ์สิทธิ์จะขึ้นอยู่กับเจ้าจากนี้ไป เกียร์ในสมองของเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนไปและมีความคิดมากมายปรากฏขึ้นในใจของเขาถึงกระนั้นเขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมบรรพชนมนุษย์จึงทำเช่นนี้แต่เขาพยักหน้าและกล่าวว่าข้าจะปฏิบัติตามคำสอนของบรรพบุรุษมนุษย์ พระราชวังจักรพรรดิเย่เป็นพรสวรรค์อันดับต้นๆของอาณาจักรทั้ง7และถูกกำหนดให้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดนับเป็นโชคดีของผู้ฝึกตนของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ที่มีพระราชวังจักรพรรดิเย่ปกครองแคว้นศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษของมนุษย์กล่าวต่อ สำหรับภารกิจนี้ดูเหมือนว่าในเวลาที่ฝ่ายของพระราชวังจักรพรรดิเย่จะอ่อนแอที่สุดข้าจะส่งคนไปช่วยเหลือเจ้านอกจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้จักรพรรดิตงหวงเป็นผู้นำในการโต้กลับเจ้าต้องระมัดระวังกับพระราชวังจักรพรรดิเย่และปล่อยให้ผู้คนอยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องมัน เย่ฟู่เทียนรู้สึกตื่นตระหนกเล็กน้อยภายในบรรพบุรุษของมนุษย์กำลังคิดอย่างรอบคอบสำหรับเขาแต่มีแรงจูงใจซ่อนเร้นหรือไม่ เช่นการดูการเคลื่อนไหวของเขา แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันเขาผูกติดอยู่กับรถรบคันนี้แล้วแม้ว่าบรรพบุรุษของมนุษย์จะมีแรงจูงใจซ่อนเร้นเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธเขาได้นอกจากนี้ยังไม่มีปัญหากับคำพูดของบรรพบุรุษมนุษย์ทุกอย่างดูสมเหตุสมผลและสามารถเกิดขึ้นได้อย่างดี ก่อนที่เขาจะทันตอบบรรพบุรุษของมนุษย์กล่าวต่อกองกำลังของจักรพรรดิอสูรจักรพรรดิและจักรพรรดิอสูรได้พัฒนาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเจ้าทั้งหมดจะส่งคนไปช่วยเหลือพระราชวังจักรพรรดิเย่หรือไม่ เมื่อพูดอย่างนั้นดูเหมือนเขาจะคิดถึงเย่ฟู่เทียนมากขึ้นไปอีก ใช่จักรพรรดิอสูรพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่าข้าจะส่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ไปที่พระราชวังจักรพรรดิเย่เพื่อประสานสมดุลระหว่างกองกำลังและโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน เย่ฟู่เทียนเหลือบมองจักรพรรดิอสูรเนื่องจากจักรพรรดิอสูรกล่าวเช่นนั้นเขาจึงไม่สามารถพูดอะไรได้มากพยักหน้าเขากล่าวว่าขอบคุณรุ่นพี่บรรพบุรุษมนุษย์และจักรพรรดิอสูร ในกรณีนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าทุกคนอยู่ที่นี่อีกต่อไปบรรพบุรุษของมนุษย์กล่าวโปรดกลับมาและเริ่มเตรียมการ เวลาที่ตั้งไว้แน่นมาก7วันต่อมาพวกเขาจะโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน หากพวกเขาเป็นผู้ฝึกตนปกติ7วันก็ไม่เพียงพอสำหรับพวกเขาที่จะเดินทางกลับแต่พวกเขาล้วนเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่นี่สิ่งมีชีวิตชั้นยอดของโลก7วันก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขา ในกรณีนี้เราจะเริ่มเดินทางกลับตอนนี้จักรพรรดิอสูรกล่าวและนำผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งออกไปผู้ฝึกตนคนอื่นๆก็เริ่มกลับมาเช่นกัน เย่ฟู่เทียนยืนขึ้นเพื่อกล่าวคำอำลาคราวนี้ทุกคนจากไปโดยไม่ได้อยู่นานเกินไป แต่สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับระเบียบและสงครามของอาณาจักรทั้ง7และพวกเขาต้องพบกันในครั้งนี้จึงจะตกลงกันได้ ดังนั้นความสำคัญของการประชุมครั้งนี้จึงไม่ได้อยู่ในระยะเวลากลับกลายเป็นว่าค่ายกลที่แท้จริงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มารวมกันที่นี่และสร้างพันธมิตรเพื่อโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่บุคคลที่แข็งแกร่งกลับมาข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจากอาณาจักรมนุษย์และกระจายไปยังอาณาจักรทั้ง7ด้วยความเร็วที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ผู้ฝึกตนทั้ง7อาณาจักรรู้สึกสั่นสะเทือนภายในทันที พวกเขารู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยนไป คำสั่งของ7อาณาจักรยินดีกับการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ อาณาจักรมนุษย์อาณาจักรอสูรโลกลึกลับและอาณาจักรศักดิ์ที่ว่างเปล่าจะทำงานร่วมกันเพื่อโจมตีแคว้นศักดิ์สิทธิ์พวกเขาจะทำลายแคว้นศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วจึงโจมตีสวรรค์99แห่งอาณาจักรสวรรค์ คำทำนายของพระพุทธเจ้าแห่งโชคชะตากำลังจะเป็นจริงหรือไม่ ชะตากรรมของจักรพรรดิตงหวงที่ยาวนานถึง500ปีจะจบลงหรือไม่ พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว7อาณาจักรยินดีกับสงครามที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน กลุ่มของเย่ฟู่เทียนกลับไปที่พระราชวังจักรพรรดิเย่จากนั้นเขาก็เรียกบุคคลสำคัญของพระราชวังเย่เพื่อรวบรวมและหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ การประกาศสงครามกับแคว้นศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ธรรมดาไม่มีใครสามารถคาดเดาผลที่จะตามมาได้เย่ฟู่เทียนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องระมัดระวัง ทุกคนคิดว่าไงเย่ฟู่เทียนถามทุกคนในวิหารอันยิ่งใหญ่ ผู้ฝึกตนในวิหารหลักล้วนเป็นบุคคลสำคัญที่ติดตามเขามาจากกลุ่มซีเวย เราไม่สามารถย้อนกลับแนวโน้มได้จักรพรรดิตะวันตกกล่าวบรรพบุรุษของมนุษย์และคนอื่นๆกำลังผลักดันเจ้าไปข้างหน้านี่คือแนวโน้มทั่วไปอยู่เซิงแห่งอาณาจักรอสูรมีความสัมพันธ์พิเศษกับเจ้าและเจ้ามีมิตรภาพกับจักรพรรดิอสูรแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกระแสเช่นกันไม่มีทางเลือก เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขายังรู้สึกว่าจักรพรรดิอสูรต้องการให้เขามีส่วนร่วมด้วย กองกำลังทั้งสี่บรรพบุรุษของมนุษย์จักรพรรดิอสูรจักรพรรดิแห่งความมืดและจักรพรรดิชั่วร้ายสร้างกระแสแม้กระทั่งตอนนี้เขายังรู้สึกไร้ค่าและทำได้เพียงเดินตามกระแสเท่านั้น โดยมีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้ แน่นอนโดยส่วนตัวแล้วเขามีเหตุผลเพียงพอที่จะเข้าร่วม นอกจากนี้อีกฝ่ายยังให้ผลประโยชน์เพียงพอแก่เขาหลังจากพิชิตแคว้นศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาจะปกครองแคว้นศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ว่าระเบียบโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรอีก มันเป็นการปรากฏตัวของเส้นทางสวรรค์ในสวรรค์ 99 และจีอูต้าวที่รบกวนสมดุลทำให้บรรพบุรุษของมนุษย์และคนอื่นๆต้องการประกาศสงครามหรือไม่ ข้ากังวลนิดหน่อย กูตงลิวกล่าว ศิษย์พี่ผู้สีเย่ฟู่เทียนมองไปที่กูตงลิว บรรพบุรุษของมนุษย์มีชีวิตอยู่มานับไม่ถ้วนและเขาคาดเดาไม่ได้สำหรับเราทัศนคติในปัจจุบันของเขาสามารถทำให้เจ้าลืมความขัดแย้งครั้งก่อนของเจ้ากับอาณาจักรมนุษย์กูตงลิวกล่าว เขาเป็นที่รู้จักในนามบรรพบุรุษของมนุษย์และเขามีพลังอย่างไม่น่าเชื่อเขาเป็นคนมีเมตตาและคิดเพื่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกแต่ถ้าเขาทำแตกต่างไปจากที่เขาคิดเขากำลังวางแผนอะไรอยู่ ทุกคนก็เงียบไปก่อนหน้านี้พวกเขาคุยกันว่าบรรพบุรุษของมนุษย์เป็นอย่างไรและตอนนี้พวกเขากลับมาที่คำถามนี้ บรรพบุรุษของมนุษย์นั้นยากเกินกว่าจะคาดเดาได้พวกเขาสามารถตอบสนองต่อศัตรูบนพื้นผิวได้ แต่มันอันตรายเกินไปหากบรรพบุรุษของมนุษย์กำลังสร้างอุบายสำหรับพวกเขา ข้ารู้สึกว่าบรรพชนมนุษย์มีเล่ห์เหลี่ยมมากเขาต้องมีแรงจูงใจซ่อนเร้นอีกอย่างหนึ่งแค่เราไม่สามารถมองเห็นได้ซูเกอหมิงเย่กล่าวสัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่าบรรพบุรุษของมนุษย์ไม่ใช่วิธีที่เขาทำอย่างแน่นอน เจ้ารู้ไหมว่าตั้งแต่บรรพบุรุษของมนุษย์ปรากฏตัวในพระราชวังจักรพรรดิเย่เราก็สูญเสียความคิดริเริ่ม กูตงหลิวพูดอีกครั้งเราแค่ทำตามความปรารถนาของบรรพบุรุษมนุษย์ดูเหมือนเขาจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราโดนน้ำท่วมแล้วจริงๆเย่ฟู่เทียนพยักหน้าเขานึกถึงสิ่งที่จักรพรรดิอสูรพูดกับเขาเมื่อหลายปีก่อนการสิ้นพระชนม์ของจักรพรรดิเย่ชิงในตอนนั้นอาจมีความคิดของอาณาจักรมนุษย์อยู่ในนั้นหากเป็นกรณีนี้บรรพบุรุษของมนุษย์ย่อมไม่ใช่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่มีเมตตาและเสียสละเขาจะมีความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของเขาเอง บรรพบุรุษของมนุษย์มีชีวิตอยู่มานับไม่ถ้วนอะไรคือการแสวงหาของเขา ประเด็นคือไม่ว่าบรรพบุรุษของมนุษย์จะมีแรงจูงใจอย่างไรเราก็ถูกบังคับโดยกระแสนิยมแล้วท่านดาบสูงสุดกล่าวเราต้องเข้าร่วมสงครามไม่มีทางรอด ทุกคนเงียบไปนี่เป็นประเด็นหลักเหมือนกับตอนที่บรรพชนมนุษย์มาพร้อมกับคำเชิญ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายจักรพรรดิตะวันตกพูดขึ้นบางทีบรรพบุรุษของมนุษย์เพียงต้องการทำลายสมดุลระหว่างอาณาจักรทั้ง7และดังนั้นจึงต้องการสนับสนุนเราในการจัดการแคว้นศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยในตอนนี้บรรพบุรุษของมนุษย์ยังไม่ได้แสดงเจตนาร้ายใดๆสำหรับแรงจูงใจของเขานั้นไม่ชัดเจนในขณะนี้ เย่ฟู่เทียนฟังคำพูดของทุกคนและความคิดของเขาก็ชัดเจนขึ้น เขาพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าจากนั้นเราจะต่อสู้ในการต่อสู้ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง